สวัสดีค่ะ สบายดี FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนลนะคะ งวดที่ผ่านมานี่หลุดนะทุกคน แต่สูตรนี้ไม่หลุดนะ แต้มหลุด พอเราเอาแต้มมาตัด แต้มหลุด แล้วก็เลขเด่น เลขเด่นนี่เข้านะ เข้า1อยู่ เข้า1แต่สูตรนี่เข้านะ39เนี่ย93นี่เข้า สูตรนี่93เข้า แต่พอเราเอาเลขเด่นมาตัดในนี้มันไม่มี9ไม่มี3แต่ในสูตรนี้เข้า แล้วก็แต้มนี่หลุด เพราะว่า39นี่เข้าแต้ม2แต้มของเรามันมีแค่3มันเกิน2แต้มเราอะ พอเอาแต้มมาตัด มันเลยไม่มี93เพราะ93มาอยู่แต้ม2เนาะ แต่เลขเด่นนี่เข้าล่างอยู่13เลขเรามัน ไม่ถึงนะสิ13มันเกิน13มาเนาะมันเลยไม่ได้แต่สูตรนี้ยังไม่หลุดนะสูตรนี้แต่แต้มหลุด ถ้าเรามีแต้ม2เราก็ได้นี่93เนี่ยแต่อันนี้เรามีแต้ม3มันเลยไม่ได้93อันนี้ก็ว่ากันตามสูตรนะคะ แต่สูตรไม่หลุดแต้มหลุดค่ะเดี๋ยวมันมาดูงวดนี้จะหลุดหรือว่าจะเข้าต่อแต้มเนี่ยมาดูกัน ตามต่อเนาะเลขออก1 3 9 3ล่างออก13บนออก93เนาะ อันนี้ก็คือสูตรนะ สองสูตรนี้หลุดหมดเลย หลุดหมดเลยสูตรนี้หลุดสูตรนี้ แต่สูตรนี้ไม่หลุด มันหลุดตรงที่แต้มนะ อันนี้แต้มมันหลุดมันเลยไม่ได้แต่เลขเด่นนี่เข้าอยู่6 8 1นี่เข้า1เพราะ1มันมาล่างเนาะมา13มา13ถ้ามา18เราก็จะได้อยู่ อันนี้มันมา13ก็เลยอดกันงวดนี้ไม่ได้นะคะงวดนี้หลุดค่ะ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดนะทุกคนเพราะฉะนั้นแสงอรุณถึงว่าการันตีให้ไม่ได้เพราะตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทาง เนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งค่ะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทางการันตีให้ไม่ได้ว่าเลขจะเข้าหรือว่าจะหลุดเนาะเดี๋ยว งวดนี้เราก็มาตามต่อนะสูตรนี้นะตามต่อสูตรนี้แล้วงวดนี้จะได้ตัวไหน ตามต่อนะทุกคนนี่งวดที่ผ่านมาสูตรก็คือนี้นะแสนหมื่นพัน แสนหมื่นพันบวกกัน ก็ได้5ตัวบวก ก็ได้6เพิ่ม1แต้ม ก็จะได้6 7 8 9 0สูตรที่2 110หน่วย อันนี้เพิ่มทีละ3แต้มนะ เพิ่มทีละ3ก็ได้5ตัวทั้งหมดมันก็จะมี25หางเนาะ เลขที่ออกงวดที่ผ่านมา ออกบน3 9 3ก็เข้าตรงนี้ สูตรนี้มันไม่หลุดแต่มันเยอะ มันเยอะก็จริง ถ้ามันเยอะเราก็เอาเลขเด่นมาตัด เอาแต้มมาตัดเนาะ มาช่วยตัด มันก็เข้าสูตรเนี้ย สูตรนี้มันยังไม่หลุดไง ทีนี้เราก็มาดูสูตรต่อไป สูตรงวดที่จะถึงนี่นะวันที่13นี่ก็แสนก็คือ0หมื่นพัน8กับ1 8บวก1ก็ได้9 0 1 2 3 3บวก3ได้6บวก9ได้5 5บวก3ได้8บวก3ได้1 1 3เป็น4 4 3เป็น7อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ก็คือสูตรเนาะ เดี๋ยวเราจะมาจับ2ตัว 2ตัวบนล่าง 2ตัวบนล่าง อันนี้มันเข้าตรงทุกงวดนะเนี่ย งวดที่ผ่านมานี่เข้าตรงนะ ตรงมาทุกงวดแต่เราจับบนลงล่างเนาะ นี่ก็เข้าตรงนะ เข้าตรง นี่สถิติย้อนหลัง อันนี้คือสถิติย้อนหลังนะ เลขมันจะเข้าตรงจับบนลงล่างนะ อันนี้ก็เนี่ย89เนี่ย89อันนี้86เข้าล่าง เข้าตรงถ้ามา อันนี้92เนี่ยจับบนลงล่าง92ก็เข้าตรง อันนี้56 56เข้าตรง46เข้าตรงเนี่ยงวดนี้46เข้าตรง อันนี้มันเป็น56เนาะอันนี้56 56เข้าตรง46เข้าตรง นี่ก็74เข้าตรงเนี่ย แต่ล่างเข้าล่างงวดนั้นเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ74 49เนี่ยงวดนี้74เข้าตรง49นี่เข้าตัวกลับ อันนี้คือสถิติย้อนหลังเนาะ สูตรนี้นะมันยังไม่หลุด มันหลุดตรงที่เราเอาแต้มมาตัด เนี่ยพอมางวดที่ผ่านมานี่ไง เข้า93เนี่ย93นี่ก็เข้าตรง มันผิดตรงที่แต้มไงเราแต้มมาตัดมันเลยไม่ได้93 แต่มันเป็นสูตรบนล่าง ถ้าเราไม่ใช้เลขเด่นใช้แต้มมาตัดมันก็เยอะใครจะไปซื้อไหวล่ะ มันเยอะเกินตั้ง25ห่างไปกลับก็เป็นร้อยละทั้งบนทั้งล่างเนาะ มาดู2ตัวมันก็9เนาะเป็น 9 0 1 2 3 9 5 9 8 9 1 9 4 9 7 0 5 0 8 0 1 0 4 0 7 1 5 1 8 1 1 1 4 1 7 2 5 2 8 2 1 2 4 2 7 3 5 3 8 3 1 3 4 3 7 ทั้งหมดก็จะมี25หางทีนี้25หางเราก็จะเอาเลขเด่นมาตัดเนาะเลขเด่นอันนี้น่ะเลขเด่นนี่ยังไม่หลุดนะ6 6 6 4 7 1งวดนี้ได้136 136เด่น 1 3 6 แต้ม แต้ม 2 3 4 5 6 อันนี้คือแต้มงวดวันที่13นะแต้มงวดวันที่13 2 3 4 5 6เลขเด่น136อันนี้คือเอาแต้มมาตัดอันนี้คือเหลือตัดเอาเด่นมาตัดคือเหลือประมาณนี้เหลือ9 2 4 6 8 9เอาเด่นตัดเหลือ9หาง9ชุดเอาแต้มตัดเหลือ5ชุดก็ประมาณนี้นะทุกคนมี10 11 21 38 31ถ้าแต้มไม่หลุดอีกนะงวดนี้ถ้าแต้มไม่หลุดนะ ถ้าแต้มไม่หลุด เลขเด่นก็จะเป็น 136 นะ มักตัวใด แต่ว่า 6 ของเราไม่มีนะ 6 ไม่มีนะทุกคน ในสูตรนี้ 6 ไม่มี มีแค่ 1 กับ 3 ถ้าสูตรไม่หลุด ถ้าสูตรไม่หลุด ถ้าแต้มไม่หลุด ถ้าแต้มไม่หลุดนะ สูตรไม่หลุด แต้มไม่หลุด ก็เหลือประมาณนี้ ก็ลองไปพิจารณาดูนะ อันนี้เหลือจากตัดเนาะ อันนี้เหลือจากเลขเด่นตัด อันนี้เหลือจากแต้มตัด อันเนี้ย แต้มตัดเหลือประมาณนี้ อันนี้เลขเด่นตัดเหลือประมาณนี้ ก็ลองไปพิจารณาดูนะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าเลขจะเข้าหรือว่าจะหลุด แสงอรุณก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคน ตามนี้นะคะ ตามนี้จ้ะ งวดที่ผ่านมาเสียดายเนาะ แต้มหลุด แต่งวดนี้อะลองดูนะ ลองอีกสักงวด จะเข้าหรือว่าจะหลุด ถ้าบ่มักแต้มตัดนี่ก็ให้มาเลือกทางนี้ นี่มันมีเก้าชุด เอาเด่นมาตัด อันนี้รวมหมด 25 ชุด มักชุดใดก็ให้เลือกเอาเนาะ ส่วนมากมันสิเข้าตรงเด้อค่ะ เป็นบนล่างก็จริง เข้าตรงมาทุกงวดเลย งวดที่ออก 39 ก็เข้าตรงนะ 93 เนี่ย 93 นี่เข้าตรง เนี่ย เพราะว่าเราจับบนลงล่างในสูตรนะ สูตรจับบนลงล่าง มันจะเข้าตรงมาทุกงวดเลย เนี่ย ล่าง ถ้าซื้อล่างซื้อบน ก็นั่นแหละ เน้นตรง เน้นตรง เพราะว่าเข้าตรงมาทุกงวดเลย แต่ก็กลับไว้นิดหน่อย เพราะสูตรนี้ตรงเข้าตรงมาทุกงวด แต่ว่าเน้นตรง กลับก็ให้ ซื้อ 5 บาทตรง กลับก็สัก 2 บาทแบบเนี้ย เพราะว่ามันตรงทุกงวดไง งวดที่ผ่านมาก็ 93 เข้าตรง ตามนี้นะคะ มักชอบหางใดก็กดไลค์กดคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ลาวพัฒนา เดี๋ยวลาวพัฒนาจบแล้วก็จะไปลงรัฐบาลไทยต่อ จะลงรัฐบาลไทยสองตัวบนสูตรปักหลักเนาะ สูตรปักหลักสองตัวบนนะคะ คลิปหน้ารัฐบาลไทย เดี๋ยวจะมาลงจับคู่สองตัวบนรัฐบาลไทยให้คลิปหน้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ